ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับ จะมาบอกพิกัดลับๆสถานที่ท่องเที่ยวของทุกคนในครอบครัวที่มีมากกว่าแค่คาเฟ่กันที่บ้านสวนพาทิศตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่คาเฟ่บรรยากาศดีริมทุ่งนาอย่างที่ทุกคนนั้นเข้าใจ แต่ว่าที่นี่นั้นยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับวันพักผ่อนของทุกคนในครอบครัวอย่างแท้จริงนะครับ บ้านสวนพาทิศแห่งนี้นะครับ มีกิจกรรมมากมายที่ทำให้เด็กๆนั้นได้เพลิดเพลินแบบไม่มีเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโซนของเล่นต่างๆ ที่มีของเล่นให้เด็กๆนั้นได้เลือกสนุกกันอย่างมากมาย หรือจะพาเด็กๆนะครับมาเล่นน้ำคลายร้อนกันที่สระว่ายน้ำก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือช่วงปิดเทอมนะครับ และแน่นอนว่าบรรยากาศสบายๆริมทุ่งนาแบบนี้ก็ยังคงเป็นไฮไลท์สำหรับครอบครัวได้มาพักผ่อนกันอย่างเต็มที่เลยครับโซนคาเฟ่ที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยครับ นอกจากเมนูอาหารตามสั่งและของทานเล่นที่คุ้นเคยแล้ว เมนูที่เราแนะนำว่ามาแล้วต้องสั่งทานกันนะครับก็คือพิซซ่าครับ ซึ่งเป็นเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดกันเลย มีให้เลือกหลากหลายหน้านะครับในราคาที่น่าคบหาอย่างถาดเล็กนะครับก็ราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท และถาดใหญ่นะครับในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวที่จะมาทานอาหารร่วมกันนะครับและที่สำคัญเมนูเครื่องดื่มของที่นี่ก็มีครบครันเลยครับทั้งเมนูชากาแฟ และไซรัปรสชาติต่างๆ โดยมีบาริสต้าที่มากด้วยประสบการณ์ เป็นผู้ชงให้เองกับมือ รับรองอร่อยทุกแก้วอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนแบบค้างคืน ที่บ้านพาทิศแห่งนี้ก็มีบริการที่ตอบโจทย์หลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นทั้งห้องพักในราคาเริ่มต้นที่ แปดร้อย บาท แล้วก็แบบห้องใหญ่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าหากต้องการทานอาหารเช้าของทางที่พักด้วย ก็เพิ่มเพียงห้องละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับ หรือถ้าหากใครที่มาเป็นแบบครอบครัวใหญ่หรือแบบแก๊งเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ก็จะมีบ้านพักหลังใหญ่ที่พักได้มากถึง สิบ คนนะครับ ในราคาคืนละ ห้าพัน บาท เรียกได้ว่ามีตัวเลือกให้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเลยครับ นอกจากความครบครันในเรื่องของกิจกรรมและก็ที่พักแล้ว บ้านสวนพาทิศแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสวรรค์ของช่างภาพอีกด้วย เพราะว่าที่นี่นะครับก็มีมุมสวยๆให้เก็บภาพอย่างมากมายเลยครับ โดยเฉพาะฉากหลังนะครับที่เป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่แห่งวัดม่วงแบบนี้ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาบันทึกภาพกันไว้นะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมนะครับกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนที่ครบจบในที่เดียว ที่นี่อ่างทองขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ครับที่บ้านพาทิศรอคอยต้อนรับทุกๆคนอยู่นะครับ บ้านพาทิศนะครับเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอังคารนะครับ หากคุณผู้ชมเดินทางมาจากจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ให้เดินทางมาที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จนถึงแยกวัดแปดแก้วนะครับ แล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ ขับรถตรงเข้ามาเรื่อยๆ ขับรถตรงเข้ามาทางองค์การบริหารส่วนตำบลหัวตะพาน ให้สังเกตขวามือนะครับ จะมีสะพานข้ามคลองชลประทาน และมีป้ายบอกทางว่ามาบ้านสวนพาทิศ ให้ขับลุยท้องนามาเล็กน้อยครับ เมื่อเข้ามาถึงแล้วก็จะเจอกับที่จอดรถสะดวกสบายในพื้นที่นะครับ หากมาไม่ถูกพิกัดของที่นี่จะอยู่ใต้คอมเมนต์อยู่เช่นเดิมครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ห้า หก เก้า นะครับ